คนที่โตมาในยุค 2000 ต้องเคยผ่านตากับแฮร์รี่ พอตเตอร์กันมาแน่ๆ ไม่ว่าจะในรูปแบบภาพยนตร์หรือหนังสือนิยาย ที่ในยุคนั้นหนังสือภาคใหม่ออกทีไรก็จะกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก คนไปต่อคิวซื้อที่ร้านหนังสือตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด และสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กของไทย จะเปิดให้จองหนังสือล่วงหน้าก่อนวางจำหน่าย ผ่านบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดของโรงเรียน เรียกว่าเด็กยุคนั้นรู้จักการพรีออเดอร์จากหนังสือชุดนี้เลย นอกจากเนื้อเรื่องที่สนุกชวนจินตนาการ หนังสือชุดนี้ยังสอดแทรกบทเรียนชีวิตให้เราได้เรียนรู้ผ่านทุกตัวละคร Aitim ฮีลใจ EP นี้จะมาแนะนำเนื้อหาในหนังสือ บทเรียนชีวิตจากแฮร์รี่ พอตเตอร์ เขียนโดยจิล โคลอนกอวัสกี้ อาจารย์สอนวิชาการเขียนและวรรณคดี ผู้ที่กลับไปอ่านแฮร์รี่ พอตเตอร์ซ้ำทุกๆปี มาเป็นเวลากว่า 20 ปี ทำให้เธอได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากหนังสือชุดนี้ผ่านมุมมองที่โตขึ้น หนังสือเล่มเดิม ข้อความเดิม แต่กลับสอนใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ผมนำบางส่วนที่เธอได้เรียนรู้และเขียนไว้ในหนังสือมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ลูมอส เสกแสงสว่างให้ชีวิตด้วยการมองโลกในแง่ดี ตลอดชีวิต 11 ปีที่แฮร์รี่เติบโตมา เขาไม่เคยมีช่วงเวลาที่มีความสุขเลย แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในโลกเวทมนต์ซึ่งเต็มไปด้วยความน่าตื่นตาตื่นใจและความแปลกใหม่ เป็นสถานที่ที่ในที่สุดเขาก็พบว่ามันเป็นที่ของเขา เขาได้พบว่าด้านหลังร้านหม้อใหญ่รั่วมีตรอกไดแอกอนซ่อนอยู่ ที่นั่นเขาได้เห็นหม้อปรุงยา ตับมังกร ไม้กวาดวิเศษ และพวกกอบลินที่ธนาคารกริงกอต และที่โรงเรียนฮอกวอตส์ก็เต็มไปด้วยความลับมากมายรอให้ค้นหา แม้แต่ดัมเบิลดอร์อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนผู้มีอายุ 113 ปี ก็ยังยอมรับว่าเขาไม่ได้รู้ทุกความลับที่ซ่อนอยู่ในฮอกวอตส์ ที่นี่ยังมีสิ่งใหม่ๆ ให้ดัมเบิลดอร์ค้นพบอีกมากมาย เราได้เรียนรู้จากเขาว่าถึงแม้ความรู้สึกตื่นเต้นตามประสาเด็กๆในตัวของเราจะหายไประหว่างที่เราเติบโต แต่เราก็ยังกลับมารู้สึกตื่นเต้นได้อีกครั้ง หากเรากระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ การจะมีความกระตือรือร้นเช่นนั้นได้ เราต้องยอมรับกับตัวเองก่อนว่ายังมีสิ่งที่เราไม่รู้ และมีหลายสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้อีก ความปรารถนาที่จะเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความถ่อมตัว วอลเดอมอร์เป็นตัวอย่างที่แย่ในเรื่องนี้ โศกนาฏกรรมมากมายที่เกิดขึ้นกับเขา เป็นเพราะเขาทึกทักเอาว่าตัวเองนั้นรู้ทุกเรื่อง มั่นใจว่าตัวเองรู้ดีกว่าใคร จึงไม่มีอะไรที่เขาต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีก เขาคิดเอาเองว่าไม่มีใครรู้ความลับเรื่องฮอครักซ์ซึ่งหนึ่งในสถานที่ซ่อนมีฮอกวอตส์รวมอยู่ด้วย เขาไม่คิดว่าคนอื่นจะรู้วิธีเปิดห้องต้องประสงค์เหมือนกับที่เขารู้ แต่สุดท้ายแฮร์รี่ ดัมเบิลดอร์ และมัลฟอยก็ค้นพบวิธีเปิดห้องต้องประสงค์จนได้ การที่วอลเดอมอร์ไม่กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้อะไรทั้งนั้นทำให้จิตวิญญาณของเขาถูกทำลายในที่สุด ความกระตือรือร้นไม่ได้อยู่แค่เรื่องของสิ่งของ ในเล่มแฮร์รี่ พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี มีตอนหนึ่งที่รอนและเฮอร์ไมโอนี่ทะเลาะกันใหญ่โต แต่เหตุการณ์นั้นทำให้ทั้งคู่เกิดความกระตือรือร้นที่จะทำความรู้จักกับอีกฝ่ายในฐานะอื่นที่มากกว่าเพื่อนนำไปสู่การมองชีวิตในมุมที่กว้างขึ้นและรู้จักคิดถึงคนอื่นไม่ใช่แค่ตัวเอง ลูมอสเป็นคาถาสำหรับเสกแสงสว่างในช่วงเวลาที่ทางข้างหน้ามืดมิดความกระตือรือร้นจะเป็นเหมือนกับคาถาลูมอสมันช่วยเปิดโอกาสให้เราได้เห็นสิ่งใหม่ๆเห็นว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคืออะไรกันแน่มองมันผ่านมุมมองใหม่และกั้นไม่ให้เรามองโลกในแง่ร้าย Legilimens เส้นแบ่งระหว่างความดีกับความชั่ว ผู้เขียนเล่าว่าเรื่องเลวร้ายที่สุดที่เธอเคยทำคือตอนที่เธอถูกน้องสาวยั่วโมโหแล้วทนไม่ไหวจึงคว้าคอเสื้อน้องแล้วโยนน้องลอยไปกระแทกกับประตูอีกฝั่งหนึ่งของทางเดินจนบานพับประตูหักหลังจากนั้นเธอก็รู้ตัวแล้วพร่ำขอโทษน้องสาวไม่หยุดผู้เขียนคิดว่าในวันนั้นเธอก็เป็นเหมือนแฮร์รี่ตอนที่เขาเสกคาถาเซ็กตัมเซปปราใส่มัลฟอยในแฮร์รี่พอตเตอร์กับเจ้าชายเลือดผสมแม้แฮร์รี่อยากจะทำร้ายมัลฟอยแต่เขาก็ไม่ได้เจตนาจะทำให้มัลฟอยบาดเจ็บขนาดนั้นเขาแค่เผลอไปชั่ววูบเมื่อเห็นร่างที่อาบไปด้วยเลือดของมัลฟอยแฮร์รี่ก็รู้สึกขนลุกเมื่อเห็นว่าตัวเองทำอะไรลงไปตอนที่ผู้เขียนทำร้ายน้องสาวด้านมืดที่เกิดขึ้นในตอนนั้นทำให้เธอกลัวเธอพบว่ามีบางส่วนในตัวเธอที่ไม่ได้แสนดีตลอดเวลา แฮร์รี่ พอตเตอร์อาจเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว แต่ถ้ามองให้ลึกจะเห็นว่าเส้นแบ่งระหว่างความดีกับความชั่วไม่ได้ชัดเจนเสมอไป ตัวละครเกือบทั้งหมดแต่อยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความดีกับความชั่ว แม้แต่วอลเดอมอร์ที่ต่อให้เขาชั่วร้ายแค่ไหน แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีเศษเสี้ยวของเด็กที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็น เด็กชายแสนดีที่เขาอาจจะโตมาเป็นคนดี สิ่งที่แฮร์รี่เห็นในเครื่องรางยมทูตอาจจะเป็นเด็กคนนี้ เศษเสี้ยวความดีที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวของวอลเดอมอร์ บทเรียนที่ตัวละครในเรื่องได้เรียนรู้คือสิ่งเดียวกับที่เราต้องเรียนรู้ นั่นคือเราไม่ใช่คนดีอย่างที่เราคิดเสมอไป เราอาจทำสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆ ได้พอๆกับทำสิ่งดี Legilimens คือคาถาพินิจใจ หนังสือชุดนี้ต้องการให้ตัวละครและผู้อ่านทำสิ่งนี้ คือการมองให้ลึกเข้าไปในก้นบึ้งของหัวใจและตรวจสอบมัน เราอาจจะไม่ชอบสิ่งที่เห็น ไม่อยากเห็นความชั่วที่อยู่ในตัวเรา พวกเราทุกคนล้วนแสดงด้านที่แย่ที่สุดของตัวเองออกมาได้กันทางนั้น แต่เราเรียนรู้จากแฮร์รี่ว่าเราต้องตระหนักว่ามีปีศาจอยู่ข้างในตัวเรา และเราก็ต้องสู้กับมัน แฮร์รี่ไม่ใช่ฮีโร่ที่ดีบริสุทธิ์ เขาเคยทำผิดพลาด เขาจำเป็นต้องมีคนรอบข้างคอยสนับสนุน เขาล้มเหลวหลายครั้ง และลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกครั้ง ต่อให้เราไม่ใช่คนดีอย่างที่เราอยากเป็น แต่เราก็ยังต่อสู้และขับไล่ปีศาจในตัวออกไปได้ สเปเซียอาลิส เรเวลิโอ ชะตาลิขิตกับการเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง คาถาสเปเซียอาลิส เรเวลิโอ คือคาถาที่ใช้กับวัตถุเพื่อให้มันเปิดเผยความลับออกมา แล้วถ้าเราใช้คาถานี้เปิดเผยชะตาชีวิตและอนาคตของเราได้ล่ะ เราจะใช้คาถานี้เพื่อดูว่าสิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้าคืออะไรไหม ในนิยาย แฮร์รี่ถูกลากกลับไปกลับมาตลอดระหว่างชะตาลิขิตกับการเลือกทางเดินชีวิตด้วยตัวเอง เขาคือผู้ถูกเลือกให้มีชีวิตอยู่เพื่อฆ่าวอลเดอมอร์ หรือเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นด้วยตัวเอง แฮร์รี่พยายามหาคำตอบให้กับคำถามข้อนี้ เหมือนกับพวกเราทุกคนที่สงสัยว่าอนาคตของเราถูกกำหนดเอาไว้แล้วหรือเปล่า หรือตัวเรานี่แหละคือคนที่กำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเอง ก่อนที่แฮร์รี่จะเกิด ทริลอนี่ได้พยากรณ์เอาไว้ว่าผู้มีอำนาจที่จะปราบเจ้าแห่งศาสตร์มืดกำลังใกล้เข้ามา เขาคนนั้นมีอำนาจที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดไม่รู้จัก และอีกคนจะต้องตายด้วยน้ำมือของอีกคน เพราะทั้งสองไม่อาจอยู่ได้ถ้าอีกคนยังอยู่รอด วอลเดอมอร์เชื่อคำทำนายนี้และตามหาตัวแฮร์รี่ จากนั้นเขาก็ฆ่าพ่อแม่ของแฮร์รี่และพยายามจะฆ่าเขาแต่ก็ไม่สำเร็จ แม้สุดท้ายจะดูเหมือนว่าพยากรณ์กลายเป็นจริง แต่เขาก็ไม่ได้อยากจะปราบวอลเดอมอร์เพราะคำพยากรณ์บอกให้ทำ แฮร์รี่เลือกที่จะหนีวอลเดอมอร์ไปตลอดทั้งชีวิตก็ได้ แต่เขาไม่ทำ เขาเลือกที่จะสู้กับวอลเดอมอร์ มีบางครั้งที่แฮร์รี่รู้สึกว่าตัวเองเลือกทางผิด แต่หลังจากนั้นเขาก็พบว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นทำให้เขาเป็นตัวเองในแบบที่ดีกว่าเดิม อำนาจในการเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้และสัมผัสกับประสบการณ์ที่หอมหวาน หรืออาจจะขมขื่น เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าทางที่เราเลือกจะพาเราไปจุดไหน ดังนั้นเราต้องทำสิ่งที่เลือกแล้วให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีวาเนสโค การสูญเสียฮีโร่ ในหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์มีฮีโร่อยู่เต็มไปหมด แฮร์รี่ที่โตมาโดยไม่มีพ่อแม่เป็นฮีโร่ให้ยึดเอาเป็นแบบอย่าง เมื่อเขาเห็นดัมเบิลดอร์ในครั้งแรก เขาก็ยกย่องดัมเบิลดอร์ในฐานะฮีโร่ด้วยความเคารพและน่ายำเกรง จะมีใครบ้างที่ไม่มองดัมเบิลดอร์แบบนั้น แฮร์รี่มักจะไปพบดัมเบิลดอร์เมื่อเขารู้สึกกังวล เพียงแค่ดัมเบิลดอร์ปรากฏตัวก็ทำให้แฮร์รี่อุ่นใจขึ้นมาได้ ตอนที่แฮร์รี่ต้องไปขึ้นศาลในแฮร์รี่พอตเตอร์กับภาคีนกฟีนิกซ์ ดัมเบิลดอร์ก็ไปที่นั่นด้วยเพื่อแก้ต่างให้กับแฮร์รี่ แต่แล้วแฮร์รี่ก็รู้สึกว่าดัมเบิลดอร์ไม่ใช่ฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบอย่างที่เขาคิด เมื่อได้รู้เรื่องราวในอดีตของดัมเบิลดอร์ เขาเคยสนิทกับกริลเดวานซึ่งเป็นพ่อมดผู้ชั่วร้าย ดัมเบิลดอร์ทอดทิ้งครอบครัว และปล่อยให้น้องสาวของเขาตาย สิ่งเหล่านี้ทำให้แฮร์รี่พบว่าเขากำลังสูญเสียฮีโร่คนที่เขาคิดว่าตัวเองเคยมีอยู่ อีวาเนสโคเป็นคาถาที่ทำให้สิ่งต่างๆหายไป เหตุการณ์แบบแฮร์รี่จะเกิดขึ้นกับเราทุกคนอย่างเลี่ยงไม่พ้น เราจะพบว่าฮีโร่ของเราไม่ว่าจะเก่งและแสนดีแค่ไหน แต่พวกเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่มีข้อบกพร่องและเคยทำผิดพลาด เมื่อเรื่องราวดำเนินต่อไป แฮร์รี่ยอมรับได้มากขึ้นว่าเขาจะไม่มีฮีโร่ที่แท้จริงในชีวิต แม้แฮร์รี่จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน ครอบครัว และดัมเบิลดอร์ แต่ในบทสุดท้ายของแฮร์รี่ พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูต แฮร์รี่ต้องเดินเข้าป่าต้องห้ามเพียงลำพัง ในที่สุดแล้วเราต้องเผชิญหน้าทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวโดยไม่มีฮีโร่คอยเคียงข้าง แต่ฮีโร่เหล่านั้นก็ไม่ได้หายไปซะทีเดียว เพราะแฮร์รี่ไม่เคยสลัดภาพของพ่อแม่ซีเรียสหรือดัมเบิลดอร์ออกไปได้ เขาต้องการฮีโร่ในแบบที่แตกต่างออกไป ตอนนี้ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมาช่วยชีวิตหรือปกป้องเขา ในเล่มสุดท้ายของหนังสือเราได้เห็นแฮร์รี่ทำสิ่งเดียวกับที่ดัมเบิลดอร์เคยทำให้เขา แฮร์รี่กลายเป็นผู้นำทาง เป็นผู้ให้ความรู้แบบเดียวกับที่ฮีโร่ของเขาเคยเป็น ฮีโร่คือคนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเป็นที่ต้องการในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราเรียนรู้ที่จะเป็นฮีโร่แบบนั้นได้ Expecto Patronum ว่าด้วยเรื่องมิตรภาพ มีงานวิจัยหนึ่งพบว่าผู้สูงอายุที่มีเพื่อนกลุ่มใหญ่ มีอัตราเสียชีวิตน้อยกว่าถึง 22% และงานวิจัยอีกชิ้นพบว่าผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมและมีเพื่อนน้อย มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าผู้หญิงที่มีเพื่อนเยอะสูงถึง 4 เท่า การวิจัยเหล่านี้พอบอกกับเราได้ว่ามิตรภาพส่งผลต่อการมีชีวิตที่ยืนยาว ตอนอ่านแฮร์รี่ พอตเตอร์เรารู้สึกได้ถึงความเบิกบานและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากมิตรภาพ พวกเราหลายคนมีเพื่อนรักมากมาย แต่ขณะเดียวกันก็สูญเสียเพื่อนรักไปมากมายเช่นกัน บ่อยครั้งเป็นการสูญเสียแบบค่อยเป็นค่อยไป จนเราไม่ทันได้สังเกต แฮร์รี่เกิดความรู้สึกแบบนี้ตอนที่รอนและเฮอร์ไมโอนี่ต้องแยกไปนั่งตู้รถไฟของพวกพรีเฟกต์เป็นครั้งแรกในแฮร์รี่ พอตเตอร์กับภาคีนกฟีนิกซ์ และหลังจากนั้นเมื่อรถไฟแล่นมาถึงสถานีฮอกมีดเป็นครั้งแรกที่แฮกริดไม่มารอรับเขาที่สถานี ความเหินห่างที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความห่างหาย แต่แฮร์รี่และเพื่อนๆไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น มิตรภาพระหว่างแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหนังสือชุดนี้ ทั้ง3ถูกดึงดูดเข้าหากันแบบเดียวกับเพื่อนสมัยเด็กของเรา พวกเขาอาจบังเอิญได้มานั่งที่ห้องโดยสารเดียวกัน แต่หลังจากนั้นมิตรภาพก็เติบโตขึ้น และพัฒนาไปไกลกว่าแค่ความบังเอิญในตอนแรก Expecto Patronum คือคาถาที่เอาไว้เรียกผู้พิทักษ์ ในตอนต้นของหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์กับภาคีนกฟีนิกซ์ แฮร์รี่และดัสลีย์ถูกผู้คุมวิญญาณโจมตี แฮร์รี่พยายามร่ายคาถาผู้พิทักษ์แต่ไม่สำเร็จ ความคิดที่แวบเข้ามาในหัวในตอนนั้นคือ เขากลัวที่จะไม่ได้เจอรอนกับเฮอร์ไมโอนี่อีก การคิดถึงเพื่อนทั้งสองทำให้เขาร่ายคาถาได้สำเร็จ ความรักที่เขามีต่อเพื่อนคือสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เวลาที่เราเชื่อใจเพื่อน เรากำลังบอกว่าเสี้ยวเล็กๆของเราเป็นของพวกเขา และเราเก็บเสี้ยวเล็กๆของพวกเขาไว้กับเราด้วยเช่นกัน มิตรภาพคือการที่เรายอมโอนอ่อนผ่อนตาม ยอมให้ตัวเองมีจุดอ่อน ต้องคิดให้ไกลเกินกว่าตัวเอง นี่คือเหตุผลที่โวลเดอมอร์ไม่เคยมีเพื่อนแท้ เพราะเขามองว่าการมีจุดอ่อนคือความอ่อนแอ การยอมให้ตัวเองมีจุดอ่อนเพื่อสร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้งต้องใช้ความกล้าหาญ ต้องกล้าที่จะไว้ใจเพื่อนและยอมให้พวกเขาช่วยเหมือนที่แฮร์รี่ได้เรียนรู้ กล้าที่จะขอโทษเหมือนที่รอนทำ และกล้าที่จะให้อภัยเหมือนที่แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ให้อภัยรอน Riddikulus คุณค่าของเสียงหัวเราะในช่วงเวลาที่เลวร้าย แฮร์รี่ พอตเตอร์ 3 เล่มแรกอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะ เราค้นพบโลกใบใหม่พร้อมกับแฮร์รี่ สิ่งแปลกใหม่ทำให้เราตื่นตาตื่นใจและขบขัน ไม่ว่าจะเป็นกบช็อกโกแลต เนวิลที่วิ่งกลับที่นั่งทั้งที่ยังสวมหมวกคัดสรร รถเหาะได้ที่ทำทุกอย่างตามอำเภอใจ และเรื่องตลกอีกนับไม่ถ้วน แต่เมื่อตัวละครเริ่มโตขึ้น เสียงหัวเราะก็ค่อยๆจางไป คำพูดของดัมเบิลดอร์จริงจังขึ้น แต่ถึงแม้เรื่องราวในหนังสือจะเข้มข้นขึ้น แต่เราก็ยังพบอารมณ์ขันของตัวละคร เช่นเดียวกับที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน แน่นอนว่าผู้ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเราได้มากที่สุด คือฝาแฝดเฟร็ดกับจอร์จ พวกเขาขายกล่องอาหารว่างเลี่ยงงานที่ทำให้คนกินเป็นลม เลือดกำเดาไหลและอาเจียน ซึ่งเป็นกระแสที่นักเรียนฮอกวอตส์แห่กันมาซื้อ เพื่อเป็นข้ออ้างที่จะได้ไม่ต้องเข้าเรียนเพื่อต่อต้านอัมบริดจ์ นอกจากนี้เฟร็ดกับจอร์จยังจุดดอกไม้ไฟเป็นคำสบถต่างๆ ให้กับกฎข้อบังคับที่แสนจะกดขี่ของอัมบริดจ์และกระทรวงเวทมนต์ เฟร็ดกับจอร์จสอนเราว่าบางครั้งอารมณ์ขันก็เป็นมากกว่าวิธีการเบี่ยงเบนความสนใจ เมื่อเราต้องการเอาชนะความชั่วร้าย เสียงหัวเราะก็ทรงพลังไม่ต่างจากไม้กายสิทธิ์ อารมณ์ขันของทั้งคู่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งที่ไม่สยบยอมต่อการกดขี่ บางครั้งช่วงเวลาที่ตลกที่สุดเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่จะหัวเราะ ท่ามกลางความหม่นหมองมากมาย สุดท้ายเสียงหัวเราะจะกลับมาทุกครั้ง ต่อให้เราคิดว่ามันจะไม่กลับมาก็ตาม เช่นเดียวกับเวลาที่เผชิญหน้ากับบ็อกการ์ด มันจะแปลงร่างเป็นสิ่งที่เรากลัว เมื่อเรากล้าที่จะเอาชนะความกลัวนั้น และเสกคาถา Riddikulus สิ่งที่ทำให้เรากลัวก็จะน่ากลัวน้อยลง Petrificus Totalus ว่าด้วยเรื่องความกล้าหาญ บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากแฮร์รี่ พอตเตอร์คงหนีไม่พ้นเรื่องของความกล้าหาญ เราเรียนรู้จากการเฝ้ามองตัวละครต่อสู้กับความกลัว ผู้เขียนตั้งชื่อตอนนี้ว่าเฟรติฟิคัสโพทาลัสซึ่งเป็นคาถาสะกดนิ่งเพื่อเป็นการยกย่องเนวิลที่ได้แสดงความกล้าหาญเป็นครั้งแรกในแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ตอนที่เนวิลพยายามหยุดสามสหายไม่ให้แอบหนีออกจากหอหลังเวลาที่ได้รับอนุญาตเพราะไม่อยากให้บ้านกริฟฟินดอร์ถูกหักคะแนนเฮอร์ไมโอนี่จึงจำเป็นต้องร่ายคาถาสะกดนิ่งเพื่อหยุดเนวิลเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าเนวิลพร้อมที่จะเอาตัวไปขวางไม้กายสิทธิ์ครั้งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความกล้าหาญที่เติบโตขึ้นในตัวเขาและหลังจากนั้นเนวิลก็มีบทบาทมากขึ้นในเรื่องผู้อ่านได้เห็นเนวิลแสดงความกล้าหาญที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรายังได้เห็นความกล้าหาญของสเนปกับการที่เขาต้องอยู่อย่างไร้ความสุขเพื่ออุทิศชีวิตให้แก่ความรักที่ไม่สมหวังโดยการดูแลแฮร์รี่อยู่ห่างๆเพราะเป็นลูกชายของผู้หญิงที่เขาแอบรัก หลายครั้งที่แฮร์รี่ถูกสถานการณ์บีบบังคับทั้งที่เขารู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่พอไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นผู้นำที่ดีได้กังวลว่าเวทมนต์ที่เขามีจะแกร่งไม่พอกังวลว่าจะตัดสินใจผิดพลาดกังวลว่าจะทำให้ทุกคนผิดหวังแต่เขาก็ลงมือทำต่อด้วยความกล้าหาญ ขณะที่ดัมเบิลดอร์ย้อนกลับไปคิดทบทวนถึงอดีตที่เคยตัดสินใจผิดพลาดและผลของสิ่งนั้นยังส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแต่การเผชิญหน้ากับความผิดของตัวเองก็ถือเป็นความกล้าอย่างหนึ่งมันทำให้แฮร์รี่ดัมเบิลดอร์และสเนปเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายผู้เขียนกล่าวจบในหนังสือเล่มนี้ว่าขอให้เรากล้าหาญเช่นแฮร์รี่เมื่อต้องหยิบหมวกคัดสรรมาสวมและทำลายฮอร์ครักซ์ที่เราอาจเจอในชีวิต ขอให้เรากล้าหาญแบบเนวิลเมื่อต้องชี้ไม้กายสิทธิ์ไปยังคนที่จะทำร้ายเราแม้คนนั้นจะเป็นเพื่อนของเราก็ตามขอให้เราอย่ายอมจำนนต่อชะตากรรมแต่หันมาเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือบางส่วนจากหนังสือบทเรียนชีวิตจากแฮร์รี่ พอตเตอร์เขียนด้วยจิล โคลอนกอวัสกี้ตีพิมพ์เป็นภาษาไทยโดยสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กเล่มนี้ตีพิมพ์มาตั้งแต่ปี 2018 ผมได้มาจากการคุยกองหนังสือเก่าจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติร้านเลหลังขายแค่ไม่กี่สิบบาทแต่เนื้อหาในหนังสือมีคุณค่าอ่านแล้วได้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตสำหรับผมคิดว่าเล่มนี้มีคุณค่าพอที่จะเสาะหามาอ่านครับสำหรับ EP หน้า Aitim จะมาแนะนำหนังสือเล่มไหนกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับฟังสวัสดีครับ